โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Drug Dealer Simulator เกมพ่อค้าขายยานั่นเอง <laughs> เราอยู่ในตัวเกมเต็มนะครับผม เพราะว่า เออสี่คลิปที่แล้วนี่คือเป็นตัวที่ demo เนาะ ตัวที่ ยังไงทดลองเล่น เออ แต่ตัวนี้เป็นตัวเต็มนะครับผม ตอนนี้ตัวเต็มก็จะมี เออสามารถไปเมืองอื่นได้ แต่ของเรายังไม่ปลดล็อกนะ แล้วก็สามารถทิ้งกระเป๋าได้ โยนทิ้งแบบนี้ เฮ้ย เก็บมา <laughs> แต่ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรเข้ามา เยอะ เฮ้ย อ๋อ ตรงนี้สามารถดูข้อความได้ ข้อความธนาคารนั่นเอง เพราะว่าอันตัวทดลองเล่นน่ะ มันไม่มีขึ้นมาเนาะ นี่เดี๋ยว คัสตอม สามารถ ตอนนี้สามารถถอนเงินฝากเงินได้แล้วครับผม นี่ผมก็เพิ่งฝากเงินไปครับผม <laughs> ฝากไปอย่างเยอะ ว่าไงบัดดี้ ไอคนนี้นี่คือเดินหายาครับผม <laughs> ไข่แม่งขายยาแถวนี้วะ <laughs> มันกำลังช่วงเป็นช่วงขาดแคลนครับผม ช่วงหิวโหย เฮ้ย เสียงตำรวจอยู่ซ้าย เดี๋ยวเราจะ กลับบ้านเราดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เอ้ย ตอนกลางคืนน่ะ ตำรวจมันออกล่าครับผม เนี่ยเพียบเลยเนี่ย <laughs> เดินแป๊บเดียวก็เจอแล้วเนี่ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมก่อน มันจะเห็นเราไหมวะ มันไม่น่าเห็นเราหรอก เออ เกมตัวเต็มนะผมว่าน่าจะ เอ้ย ทำไมขึ้นแดงวะ มันน่าจะเข้าบ้านคนอื่นได้เนาะ เพราะว่าเหมือนมันจะเข้าไปได้ แต่มันต้องปลดล็อกอะไรสักอย่างก่อน เหมือนกับตู้ เอ ที เอ็ม อะ ตอนแรกยังใช้ไม่ได้เนาะ ยังบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาทางนี้ก่อน <laughs> แอบมอง อุ้ย ไฟจะติดสิลูก อันแน่ ผมรู้สึกว่าทำไมเกมตัวเต็มมันกระตุกวะ <laughs> ทำไมตัวทดลองเล่นไม่เป็นอะไรวะ ปึ๊บ โอเค ภาพมันออกกระตุกกระตุกอะ แต่เกมไม่กระตุกนะ กลับบ้านดีกว่า น่ะไอ้พวกโรงรถแบบนี้ผมว่ามันน่าจะเปิดได้แหละนะ แต่บอกว่ายังไม่อันล็อกนะ เดี๋ยวเรา ลองเล่นไปเรื่อยๆ เผื่อมันปลดล็อกให้ เข้าบ้านดีกว่าเดี๋ยวตำรวจจับ <laughs> ไม่มันกระตุกว่ะ ตัวเดโมไม่กระตุกนะ น่ะ เอ่อ texture effect medium ก็พอ detail นี่ไม่เกี่ยว ฮะ <laughs> น่าจะเป็นที่ตัวเกมเนาะ ขนาดลดลงมันก็ยังค่าไอ้ frame rate วิ่งเท่าเดิม โอ้โห เราดูนี่ครับผม <laughs> ดูยาที่ผม save ไว้ โอ้เพียบเลย นี่มัน กอง <laughs> โอ้โห อยู่พื้นก็ยังมีครับผม แบบยามันเยอะเกิน ส่งไม่ไหวครับผม ส่งคนเดียวต้องหาคนมาส่งช่วยแล้วผมว่า โอเค มันให้เรา login เข้าไปดูแหละ <laughs> เพิ่งมีการฝากเงินเข้าห้าแสนครับผม แล้วก็เข้าอีกหกหมื่นเก้า นี่กูจะรวยไปไหนเนี่ย <laughs> เงินในบัญชีมีห้าแสนเจ็ด โคตรพ่อโคตรแม่รวย สักสิบเอ็ด ขึ้นราคาหน่อย <laughs> ไม่ได้วะ น่าได้แค่สิบ สิบดอล อันนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ย สิบสาม เฮ้ย สิบสามมันขึ้นได้ แต่ก็ยังมีคนอื่น ไอ้คนอื่นที่ขายแบบเรานะผม มันก็ตัดหน้ากันแล้วเนาะ นี่เอามาสัก สามสิบ ไม่ มันได้เท่าไหร่วะตอนนี้ ห้าสิบ ห้าสิบได้ไหม ห้าสิบได้ ว้าว ไหนลองหนึ่งร้อยดิ เอ้ย นี่มันหนึ่งพันว่ะ อ้าว หนึ่งร้อยไม่ได้ หกสิบเหรอ หกสิบก็ไม่ได้ แสดงว่าได้ห้าสิบครับผม ได้รอบละห้าสิบนะตอนนี้ ผมจะออก ผมจะขนกัญชามาห้าสิบกรัมเลยเหรอวะ <laughs> อ่ะ สั่งกัญชามาอีกห้าสิบกรัมครับผม แล้วก็รอจ่ายตังค์ด้วย เออ ใครวะเนี่ย confirm ไป confirm ไป อ่ะ confirm มันไป confirm ไปให้หมด <laughs> อยากรวยต้อง confirm ครับผม โอ้ รถไฟมัน อะไรมันจะเสียงดังขนาดนี้วะเนี่ย บ้านสั่นกระจกสั่น โอ้ย ในนี้ก็ยังมีกัญชา ยี่สิบ กรัมอยู่แถวนี้ โอ้โห อ๋อ ยังใช้ไม่ได้ครับผม เราต้องไปซื้อพวกน้ำยาล้างห้องน้ำอะไรแบบนั้นนะผมว่า กูก็ว่าทำไมมัน ไม่มีตัวนั้นขึ้นมาวะ เออ เดี๋ยว ขอ save ก่อน เดี๋ยวเกมเด้ง save ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะ เขาจะเอาอะไรมั่งวะเนี่ย เฮ้ย เกมมันกระตุกว่ะ เอา สรุป เออ กัญชาสี่กรัม ยาบ้าอย่างละสองกรัมสามอัน แล้วก็หกกรัมอันนึง เพียบเลยเว้ย อันนี้เราว่ายาบ้า อันนี้กัญชา กัญชา กัญชาสี่กรัมอันเดียว โอเค เราจะแพ็คมา สี่กรัมอันเดียว สาม สามแล้วก็หนึ่งนะ เพราะว่ามันไม่มีสี่กรัมเราต้องเอาไปแบบนี้ โอเค กัญชาสี่กรัมได้ละ ก็ยาบ้าสองกรัมสามอัน แล้วก็หกกรัมอีกอันหนึ่ง สองกรัม สามอัน แล้วก็ หกกรัมอันหนึ่งก็คือเอาสอง อันไปเลย เอาสามอัน เอาสามกรัมนั่นแหละไปสองอัน รวมให้เป็นหกกรัม ตอนนี้เราจะเป็นภารกิจเสี่ยงตาย เฮ้ย เราโดนจับไม่เท่าไหร่มั้ง มีเงินประกันตัวตัวเองออกมาหรอก เดี๋ยว ต้องเอาใส่ไว้ในกระเป๋าหลัง เนี่ย ใส่ไว้อย่างเงี้ย ไม่ดีกว่า มีใครอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย เดินมาทางนี้หรอ เชฟ ชะแง้มดู ไม่ดีกว่า ไม่มีใครเห็นเราหรอก เรานี่มัน มีวิชาล่องหน ตำรวจมาทางนี้ ตำรวจกำลังหยุดดู อะไรใครวะ นี่วิธีการจ่ายตังค์ โอเค มันจะเห็นตู หลบก่อน <laughs> ไปดีกว่า เอ็ดดี้ ไปก่อน ก็ไปส่งให้คนนี้
Kurwa, no komu to podajesz, debilu?
เชี่ย
Ja pierdolę, jak oni grają.
ตกใจหมด ไอ้บ้าเอ้ย เอ๊บ ใครมันอยู่ในป่าไผ่พงวะเนี่ย <laughs> คุณเจ๊ เจ๊ไม่หลับไม่นอนหรือไงเนี่ย อ้าว อ๋อ อยู่นี่ <laughs> นึกว่าไม่ได้เอามาด้วย ตกใจหมด เดี๋ยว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  ดีฮอนน่าสี่กรัมแล้ว อ่ะ ส่งกัญชาเรียบร้อย ต่อไปก็เป็นยาบ้า วิ่งไปโน่นดีกว่า วิ่งไปต่อ ไม่มีใครเห็นหรอก นึกว่าตำรวจ โถ่เอ้ย เราเข้าไงเนี่ย <laughs> โอ้ย ไม่มีทางเข้า มานี่ อ้าว เฮ้ย อ๋อ นี่ ไฟตรงนี้มีแบบเป็นเซ็นเซอร์ด้วยฮะ พอคนวิ่งมาถึงมันจะเปิดเอง เฮ้ย สองกรัมดิ อ่ะ ก็ไป โอ้ แต่ละคนอยู่ไกลยัง มันอยู่ไกลจังวะ <laughs> ตึกนี้รู้สึกว่าจะเป็นใครวะ อันตึกนี้น่าจะเป็นที่จัดสถานีปาร์ตี้ ปาร์ตี้ เดินมานี่ใช่ปะ ใช่เลย เราจะลองมาแอบดู ถ้าเราแอบอยู่นี่ ไม่รู้ว่าตำรวจจะเห็นหรือเปล่า เออ
Patrol requested to the eastern slums.
มาแล้ว
Over.
มันจะตาดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ ถ้ามันเจอเนี่ย พึบพึบพึบ ไปแล้
B eleven and B twelve requested back on the police station.
ว
Over.
ไปดีกว่า เออ อีกยี่สิบสองเมตรเจอ เลี้ยวขวาตรงนี้แน่เลย สวัสดีคุณป้า โอ้โห ย้อมผมด้วยสีชมพูเลยเนาะ สองกรัม สองกรัมแล้วก็หกกรัม ทางนี้ <laughs> นี่ใครวะเนี่ย เห็นเดินทั่วแมปแล้วเนี่ยสวัสดี Gas Station got restock ไปทำไมวะ Gas เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันร้านอะไรวะ เฮ้ย อยากเข้าไป จะเข้าไปไงวะ มันน่าจะเปิดตอนเช้า เดี๋ยวลองตอนเช้าแล้วเรามาดูกันว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่า ไปต่อไปต่อ ตรงนี้ เดี๋ยวไปส่งของก่อนดีกว่า แล้วค่อยไปดู gas station ว่ามีอะไรหรือเปล่า
Slums. Over.
ตำรวจมันเยอะจังวะ อุ้ย นี่เหรอที่บัง ไปดีกว่า ออมครับผม แล้วเอ็ดดี้มันเอาของไป drop ไปไหนวะเนี่ย อยู่ฝั่งตรงข้าม อยู่ในไอ้กระถางนี้แน่เลย ไม่ใช่วะ อ่าเอาแล้ว ทางนี้ เอาเฮ้ย ทางนี้เหรอ โอ้ เอามาไว้นี่ห้าสิบกรัม <laughs> ต้องห้าสิบกรัมนะ
To all units, we have an aggressive intoxicated individual on the station, requesting backup.
โอ้ยเดิน โอ้โคตรเยอะบอกเลย เอาไอ้นี่ก็มาอยู่ตรงนี้อีก
All units, be advised, we have a possibly armed robber around Old Town.
ส่งส่ง ส่ง เร็ว
Over.
ไปละ โชคดีไอ้หนุ่ม <laughs> ตัวใครตัวมัน เฮ้ยมันจะโดนจับไหมวะ เอาเข้าบ้านไปเฉย
Patrol requested around
<laughs> บ้านมันอยู่นี่นี่หว่า แล้วอีกคนอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อุ้ย ติดอะไรวะ คุณเจ้ไม่นอนหรือไง
Requested to the eastern slums.
ต้องใส่นอนไม่หลับ จะเอ เอ็ดดี้ เอ็ดดี้ ออกมาเอาตังค์
V eleven and V twelve requested back on the police station. Over.
ไปเราไปไอ้ ปั๊มน้ำมันดีกว่า ปั๊มแก๊ส ปั๊มแก๊ส ทำไมในห้างเรา เฮ้ย ทำไมมันให้เราไปตรงนั้นวะ ปั๊มแก๊สไปทางไหนวะเนี่ย ตรงไปก่อน ตรงไป เฮ้ย เดี๋ยวทางนี้ดิ ตำรวจวะ ชิบ ชี้
All units.
มันต้องเดินไปทางที่เราต้องไปด้วยวะ
All units, be advised.
ก็รู้นะว่ามันเสี่ยง ก็อยากไปดู <laughs>
Patrol requested around two towers. Over.
จะเดินกลับแล้ว
Patrol requested to the eastern slums. Over.
เฮ้ยมันไม่เจอเราหรอก เรามันมาตรฐานในการหลบหนีแล้ว สวัสดีเจ๊ ให้มาซื้ออะไรวะเนี่ย
Requested back on the police station. Over.
เออ วัชชิ่ง ผงซักผ้า เต็มยังวะ โอ้ เกือบเต็ม มีผงซักผ้า แล้วก็อันนี้เหี้ยอะไรเนี่ย
Spotted around cemetery. Over.
เดี๋ยวอ่านข้ามก่อนมาไว้ทำอะไรเนี่ย สเปรย์ไว้ฉีด นี่ไว้ทำอาหารเนาะ Baking in the chicken เอาไปให้หมดครับผม แม่งเอาไปได้ไหมเนี่ย อันนี้ด้วย อ๋อ โอเค ซื้ออีกได้ไหมเนี่ย ให้ใส่ตรงนี้ได้อยู่ มันเยอะไปไหนวะ ใส่ไม่ได้ มันเต็ม นี่ใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ เงินใส่ได้สี่ร้อย โอเค ลดน้ำหนักไปได้นิดหน่อย ก็อะไรอีกวะเนี่ย อันนี้อ๋อที่เราไม่มี นี้ไป ก็อันนี้ โอเค ไว้เจอกันใหม่เจ๊
B eleven and B
วันนี้ตำรวจก่อน
back on the police station. Over.
น้ำมันลิตร โอ้ ดีเซล ลิตรละสามจุดเจ็ดสิบเอ็ด เอ่อ ยู เอส ดี นั่นแหละ
Suspicious individual.
ลิตรละเก้าสิบบาทเหรอวะ <laughs> คงไม่ใช่หรอกมั้ง แพงเกิน ลิตรละสามดอล เฮ้ย บ้านเราอยู่ไหนวะเนี่ย หาบ้านตัวเองไม่เจอ เข้าไป ไปเจอไปดูว่าห้องน้ำแล้วเนี่ยมัน เข้าไปทำความสะอาดได้ยัง โอ้เกมกระตุกว่ะ อาจจะเป็นเพราะอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นเพราะไอ้นี่ในบ้านเราก็ได้เพราะมันเยอะเกิน รู้สึกว่าเยอะ พอเข้ามาในบ้านนี่หอกระตุกเลย ใช้ไงล่ะเฮ้ย
Patrol requested around two towers. Over.
Butter of the Field ไหนวะ ก็ไม่มีนี่หว่า
Patrol requested to the eastern slums. Over.
เฮ้ย อันนี้แหละ เนี่ย อันนี้เอาไว้ล้าง เดี๋ยว ของไปเก็บก่อน อ้าว ตอนนั้นมันเก็บของไว้ในนี้ได้นี่หว่า ทำไมเก็บไม่ได้แล้ววะ กระเป๋าจะเอาขึ้นมาทำไม โยนทิ้ง เงิน โอ้โห ใส่ไม่ได้อีก <laughs> เพราะของเต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้อยห้าสิบกรัมนี้ไว้ก่อน โอ้ยถุงเบอร์เริ่มเลย อ๋อ ต้องวางอย่างนี้เหรอ อันนี้อ่ะ หมดที่จะวางจริงนะเนี่ยเราเนี่ย <laughs> มันแบบไม่มีที่วางแล้วรกเกิน
All units, be advised, we have a possibly armed robber around Old Town. Over.
ตรงไหนวางได้เราก็วางไปก่อน ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยทำไมเยอะจังวะ
Patrol requested around two towers. Over.
เดี๋ยว ได้มาปุ๊บ
Patrol requested to the eastern slums. Over.
จะบอกว่าเราต้องเอามาครับ เฮ้ยเดี๋ยว ตอนนั้นมันมีหม้อ ไม่ใช่หม้อดิ ไอเป็นคล้ายๆที่ตำอะไรสักอย่างที่มันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเรายังไม่ปลดล็อกหรือเปล่า
Individual spotted around Cemetery.
เนาะ กระเป๋ากระเป๋า ต้า เราต้องขนยาไปแจกแล้ว นี่มันเยอะเกินไปแล้วเนี่ย <laughs> โคตรเยอะเลย โห เดี๋ยวนะ เอาเซฟก่อน อืม
All units, be advised, we have a possibly armed robber around Old Town. Over.
ใช่อันนี้ไหมวะ use ครับ อันนี้ก็ไว้ซักเสื้อ แต่ตอนนี้เรา
Patrol requested around two towers.
ยังซื้อเสื้อไม่ได้
Over.
ไหนอันไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ เบกกิ้งโซดาไม่ใช่ อันนี้แน่เลยเนี่ย
Patrol requested to the eastern slums. Over.
อ๋อ รู้ละ use watch code คือหยิบปึ๊บ Open Option Switch ต้องไปอย่างนี้หรอ ไปอย่างนี้หรอ ก็ นี่หรอ ผมผมว่าไม่ใช่ว่ะ มันจะกระตุกอะไรนักหนาเนี่ย Select ไหนลองโยนใส่ผ้าสักอันดิ ไม่ใช่ อืม กด I ไหนว่าคำว่าเครื่องซักผ้า <laughs> ผมยังไม่เห็นเครื่องซักผ้าเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ มาหาเครื่องซักผ้าก่อน เครื่องซักผ้ายังไม่มี โอเคงั้นเดี๋ยวผม ผมจะลองดู ถ้าเจออะไรดีๆ เดี๋ยวจะอัดคลิปให้ดูแล้วกัน โอเค ถ้าใครชอบคลิปเกมนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกันด้วยครับผม บ๊ายบาย